มาแล้วค่ะ และนี่นะคะคือชูทาโร่ของเรานะคะ 3 ชิ้น 500 บาทนะคะ นี่ชูทาโร่ แล้วก็มาใหม่นะคะ นี่คือสลัดของเรา อันสุขภาพไว้ก่อนค่ะ เรามาที่นี่ อันนี้คือชูทาโร่นะคะ 3 ชิ้น 500 อันนี้คือแซลมอนนะคะ มา แซลมอน แซลมอนของเรา สดมาก เข้ามาอีกรอบนึง โห สดมาก ยกให้สองอย่างเนี่ย อ่ะ ยกให้ทุกอย่างเลย